เข้าสู่ฤดูฝน ฤดูน้ำหลากทีไร คงหนีไม่พ้นภัยน้ำท่วม ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะไทยไอเทมมีตัวช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมได้อย่างอุ่นใจ และใช้ชีวิตได้ตามปกติมากที่สุด ความปลอดภัยนับเป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่ง รองเท้าบูทพร้อมลุยน้ำ ช่วยป้องกันเชื้อโรค สิ่งสกปรก ของมีคม และสัตว์มีพิษต่างๆ ที่อาจทำอันตรายในขณะที่เดินลุยน้ำได้ เพื่อความปลอดภัยมากขึ้น ควรมีตาข่ายป้องกันแมลง และสัตว์มีพิษที่อาจอพยพหนีน้ำเข้ามาในตัวบ้านของคุณได้ และเมื่อไฟฟ้าดับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือไฟฉาย ไอเทมต้องมีติดบ้านไว้ พร้อมเช็คแบตเตอรี่ให้เต็มเสมอ เทียนหอมก็เป็นอีกทางเลือกที่ให้แสงสว่างยาวนาน และสร้างบรรยากาศอบอุ่นยามค่ำคืนที่ไร้ไฟฟ้าได้เป็นอย่างดี อย่าลืมเตรียมไม้ขีดไฟหรือไฟแช็กไว้ด้วยนะคะ แม้ไฟดับเราก็อยู่ได้สบาย เพราะเรามีไอเทมเด็ดอย่างพัดลมตั้งโต๊ะโซลาร์เซลล์ตัวช่วยชั้นดีที่จะช่วยระบายอากาศ และให้ความเย็นสบายได้แม้ไม่มีไฟฟ้า และในช่วงน้ำท่วมยุงมักจะชุมเป็นพิเศษ เรามีไฟ LED โซลาร์เซลล์พร้อมไล่ยุง ช่วยป้องกันภัยจากยุงร้ายได้เป็นอย่างดี เรื่องปากท้องก็สำคัญไม่แพ้กัน อุปกรณ์ทำอาหารแบบพกพาอย่างเตาแก๊สปิกนิกพร้อมแก๊สสำรอง ให้คุณเคลื่อนย้ายสะดวก ทำอาหารได้ทุกที่ทุกเวลา อุ่นใจทุกมื้อฉุกเฉิน และอย่าลืมถังเก็บน้ำสะอาดสำหรับสำรองน้ำดื่ม และน้ำใช้ในยามจำเป็นไว้ด้วยนะคะ และเมื่อผ่านวิกฤตน้ำท่วมไปแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้คืออุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน เริ่มจากไม้กวาดยางรีดน้ำสำหรับกวาดน้ำที่ท่วมขังในระดับที่ไม่ลึกมาก และไม้กวาดหรือไม้ถูพื้น เพื่อทำความสะอาดสิ่งสกปรก และปิดท้ายด้วยเครื่องดูดฝุ่น เพื่อดูดสิ่งสกปรกขนาดเล็ก ช่วยให้พื้นแห้งสนิท ลดปัญหาความอับชื้น เชื้อรา และเชื้อโรคด้วยนะคะ การเตรียมพร้อมรับมือกับภัยน้ำท่วมและไฟดับไม่ใช่เรื่องยาก หากมีไอเทมเหล่านี้ติดบ้านไว้ ก็ช่วยให้คุณและครอบครัวใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ และปลอดภัยในทุกสถานการณ์เลยค่ะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ www.thaiwatsadu.com และ www.bnbhome.com ในคลิปหน้า ไทไอเทมจะมาแนะนำสินค้าอะไร อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีๆ ทางช่องไทยวัสดุนะคะ